โควิดอะค่ะมันเป็นอะไรที่ทำให้คนหมดไฟเพิ่มขึ้นด้วยแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเรียนกี่โมงก็ได้กลางวันก็เลยดูซีรีส์แทนแล้วก็กลางคืนก็มาเรียนบางคนเนี่ยทำงานคือแบบกายอยู่แต่ว่าใจไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วอะค่ะ
พอบอกว่าหมดไฟเนี่ยมีน้องหลายคนมากที่เป็นอยู่เพราะว่าอาจจะต้องเจอในการเรียนสิ่งที่เราไม่ชอบเนาะแต่เราก็ต้องเหมือนบังคับให้ต้องสอบหรือแม้กระทั่งวัยทำงานเองที่ แหมมันหมดไฟจังเลยที่ทำงานค่ะอยากรู้ว่าพี่จริงเคยเจอบ้างไหมคะแล้วรับมือยังไงบ้างคะ
ก็เคยนะคะหมดไฟ <laughs> จริงๆมันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้เนาะโดยเฉพาะในสมัยนี้ที่รู้สึกว่าเด็กๆปัจจุบันเห็นว่าการบ้านเยอะมากแล้วก็เรื่องของการแข่งขันแล้วก็กดดันเรื่องการสอบอะไรหลายๆอย่างถ้าพูดถึงภาวะหมดไฟเนาะคำนิยามของมันอะก็คือความไม่สมดุลระหว่างความคาดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะเช่นสมมติเราคาดหวังว่าเราจะอ่านหนังสือให้ได้1บทต่อวันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะทำได้แค่ประมาณ 2-3 บทต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าหมดไฟได้หรือเราคิดว่าเราอยากจะพักมีเวลาพักมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเราอาจจะทำงานเยอะหรือว่าเรียนเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้พักสักที
พี่จริงทำให้มันรู้สึกเหมือนกับเป็นเรื่องปกติที่คนเราจะเจอได้ใช่ไหมคะในการหมดไฟ
ใช่ใช่ก็เหมือนอารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาอารมณ์โกรธอะไรเงี้ยพี่ว่ามันเป็นภาวะหนึ่งที่เจอได้
แล้วถ้าเกิดว่ามันเคยเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆมาก่อนล่ะคะพี่จริงแต่ว่าวันหนึ่งเรากลับหมดไฟกับสิ่งที่เราเคย passion พี่จริงเคย
อืม
<chuckles>
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าตอนที่พี่หมดไฟคือพี่เจอตรงนั้นเลยเพราะว่าคือพี่อยากเป็นจิตแพทย์มาตั้งแต่ประมาณสมัยมัธยมแล้วก็พอเรียนหมอก็ยังอยากเป็นอยู่แต่ทีนี้พอมาเรียนต่อจริงๆแล้วเนื้อหาที่เราเคยอ่าน สำหรับเวลาอ่านเล่นอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาที่พี่เรียนหมอปกติหรือว่าช่วงเรียนมัธยมอะพี่จะอ่านหนังสือจิตวิทยาเป็นหนังสืออ่านเล่น ถ้าเกิดว่าเราต้องไปอ่านหนังสือตรงนั้นอีกอ่ะมันก็จะทำให้เราเหมือนกับอยู่กับสิ่งนั้นมากเกินไปละมันก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่าหมดไฟกับตรงนั้นค่ะพี่รู้สึกว่าโควิดนะคะมันเป็นอะไรที่ทำให้คนหมดไฟเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่า พอเราต้อง work from home หรือว่าเรียนออนไลน์ ก่อนหน้านี้ที่เราแบบมีสเปซที่แยกระหว่างบ้านกับที่ทำงานหรือว่าบ้านกับที่เรียนเนี่ยมันหายไปบางคนก็กลายเป็นทำงานทั้งวันทั้งคืนตอบอีเมลเจ้านายตอน3 ทุ่มหรือบางคนก็กลายเป็นเรียนออนไลน์แล้วอาจารย์ก็บอกว่าเรียนกี่โมงก็ได้กลางวันก็เลยดูซีรีส์แทนแล้วก็กลางคืนก็มาเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีการอาการหมดไฟได้เหมือนกัน
เอ้ยแล้วมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะพี่จริงในการที่เราจะheal ตัวเองให้เรากลับมามีไฟอีกครั้งค่ะ
หมดไฟเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าอันดับแรกซึ่งเหนื่อยล้าเนี่ยจะมีเหนื่อยล้าทางกายก็ได้หรือเหนื่อยล้าทางใจก็ได้เหนื่อยล้าทางกายอาจจะเป็นแบบเราทำงานเยอะจนแบบไม่ค่อยได้มีเวลานอนส่วนเหนื่อยล้าทางใจก็ อาจจะเป็นเรื่องของ เพื่อนร่วมงานมีอะไรไม่สบายใจก็จะทำให้เรามีเหนื่อยล้าทางใจได้นะคะการลดทอนตัวตนของเราคือเหมือนกับทำเพื่อให้เวลามันหมดไปอย่างเช่นบางคนเนี่ยทำงานคือแบบกายอยู่แต่ว่าใจไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วอะค่ะถ้าเราจะฮีลใจตัวเองวันที่หมดไฟเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันจะต้องแก้จากหลายอย่างอันดับแรกคือแก้ที่ตัวเราเองนะคะว่าเราอาจจะต้องจัดการให้เวลาที่เราอยู่กับงานนั้นน่ะมีความสมดุลเพราะว่าชีวิตเรามันมีหลายด้านเนาะมันไม่ได้มีด้านงานอย่างเดียวมันการแก้ปัญหาว่าแบบปัญหานี้นี้ให้เอาทำอีกวันรุ่งขึ้นได้ไหมไม่ต้องตอบอีเมลตอน3 ทุ่มได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า จัดการเวลาให้ดีเพื่อที่เวลาที่เราเรียนออนไลน์ ตอนกลางวันเราคือเรียนจริงๆแล้วตอนเย็นเราก็ไปพักจริงๆหรือว่าจัดการกับความเครียดบางคนมีความคาดหวังที่อาจจะไม่สมดุลเช่นคาดหวังว่าฉันจะต้องได้ A ทุกวิชานะหรือว่าจะต้องได้เกรด 4.00 ทุกเทอมซึ่งมันอาจจะทำได้ยากแบบนี้ค่ะก็อาจจะต้องจัดการความเครียดความคาดหวังลงมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้แก้ที่ระบบค่ะพี่รู้สึกว่าหมดไฟเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ตัวเฉพาะบุคคลอย่างเดียวแล้วก็ที่พี่มาเรียนเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของระบบด้วยว่ามันมีผลทำให้คนหมดไฟได้เช่น เจ้านายสั่งงานตลอดเวลาแบบอย่างไลน์ตอนดึกเนี่ยก็ยังสั่งงานหรืออาจารย์ยังสั่งงาน ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้คนเหมือนรู้สึกไม่มีเวลาส่วนตัว หรือว่าอย่างหมออะพูดถึงเรื่องคนที่เรียนหมอก็จะรู้ว่าจะต้องมีการทำงาน ยาวนานมากแบบทำทั้งวันแล้วก็ยังต้องอยู่เวรข้ามคืนและอีกวันหนึ่งก็ต้องมาทำงานอันเนี้ยก็จะต้องแก้ที่ตัวระบบละจะมาให้หมอจัดการตัวเองตลอดเวลามันก็ไม่ได้เพราะว่าระบบมันทำให้คนหมดไฟ
พอระบบมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนหมดไฟได้ เช่นหวันก็เจอเพื่อนที่เขาเหมือนกับว่าประชุมเยอะมากประชุมแทนการทำงานไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนหมดไฟในการทำงานหรือว่าในระบบงานอื่นๆที่มัน drain energy เราจนเราหมดไฟแล้วก็ไม่อยากตื่นไปทำงานเลยอย่างเงี้ยค่ะ พี่จริงคิดว่า แบบถ้าในฐานะที่เราเป็นเหมือนคนเล็กๆใช่ไหมที่เราไม่สามารถแบบเปลี่ยนระบบได้ทันทีอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะรับมือยังไงดีคะ
อันนี้พี่เห็นใจเลยเพราะว่าหลายๆคนที่ฟังคลิป YouTube คือรวมถึงตัวพี่เองด้วยก็คือเป็นตัวเล็กตัวน้อยในระบบคือไม่ได้เป็นเจ้าใหญ่นายโตที่จะมาเปลี่ยนอะไรได้นะคะ ดังนั้นมันก็มีหลายวิธีวิธีแรกก็คืออาจจะมีการประเมิน feedback กลับไปกับทางหัวหน้าว่าแบบประชุมเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเราจะลดอันนี้ได้ไหมหรือว่าควบ2ประชุมเป็น1ประชุมได้ไหมหรือว่าถ้าระบบมันแบบแย่จริงๆเราเอาตัวเองออกมาจากระบบดีไหมนะคะหรือว่าเราสร้างขีดกั้นไม่ให้ระบบมันทำร้ายเรามากเกินไปเช่นสมมติว่า เลิกงานก็คือจะไม่เปิดอีเมลเลยคือเหมือนกับว่าเอาตัวเองออกมาไม่ให้ระบบมันทำร้ายเราเพราะฉะนั้นมันก็มีหลายหลายๆวิธีจัดการเนาะในเรื่องของระบบเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบได้เนี่ยเราก็อาจจะดูว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรรอบๆระบบได้บ้างค่ะ แล้วก็ดูว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขอย่างบางคนฟังเพลงบางทีแบบมันเปลี่ยนอารมณ์ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ เริ่มฟังเพลงมากขึ้นหรือว่าบางคนจะมีงานอดิเรกที่เราเคยลืมไปแล้วเช่นแบบชอบอยู่กับสัตว์ชอบ อยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติอาจจะหาความสุขเล็กๆตรงนั้นในระหว่างวันนะคะแล้วก็ระหว่างเสาร์อาทิตย์หรือว่าอาจจะช่วงหยุดยาวเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเรามี plan ที่จะไปทำอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ตั้งหน้าตั้งตารออย่างถ้าช่วงก่อนโควิดเนาะเราก็จะมีทริป ช่วงหยุดยาวหรือว่ามีทริปไปจากต่างจังหวัดต่างประเทศอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเฝ้ารอพี่ว่าตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องของหมดไฟได้แล้วก็ เรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนค่ะว่าเราเคยเจอเพื่อนเก่าบ้างไหมหรือว่ากลุ่มเพื่อนที่เราคุยด้วยแล้วมีความสุขสนุกสนานเฮฮากันกลับมาเจอเพื่อนเก่าพี่ว่าก็ช่วยได้เหมือนกัน
อย่างของตัวหวานเองอ่ะหวานชอบปลูกต้นไม้มากในช่วงที่หวานหมดไฟเงี้ยหวานก็จะหันมาปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใน background เนี่ยค่ะบางต้นก็คือนั่งขุดอย่างนี้ก็รู้สึกว่า
อืม
ช่วยได้มากเลยค่ะ ใช่
อ๋อดีดีเราข้างหลังต้นไม้สวยมากเลยนะเนี่ยน้องหวานดูน้ำหวานดูแลดี
ขอบคุณมากเลยค่ะเป็นแบบมือใหม่เพิ่งเริ่มหัดปลูกอะไรอย่างนี้ท้ายที่สุดนะคะอยากจะให้พี่จริงอ่ะฝากอะไรถึง น้องๆที่กำลังหมดไฟอยู่ค่ะ
อืมค่ะเรื่องของหมดไฟหรือว่าภาวะเบิร์นเอาต์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าเราทำงานมากเกินไปหรือว่าเรียนมากเกินไปจนมันไม่มีความสมดุลในชีวิตนะคะก็อยากจะให้ลองหาความสุขของตัวเองทีละเล็กทีละน้อยว่าจะเอาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมาเพิ่มในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะคะแล้วก็อย่าลืมเรื่องของการพบปะผู้คนเรื่องของทำกิจกรรมที่ทำให้ใจเรามันฟูขึ้นมาเนาะ แล้วก็อยากจะฝากเพิ่มเติมว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของอาการหมดไฟที่มันมากกว่าการหมดไฟเช่นสมมติว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับแม้ว่าจะวันหยุดก็ยังหมดไฟไม่มีแรงไปทำอะไรหรือว่ามีอารมณ์เศร้าเป็นระยะติดต่อกันเป็นเวลานานอันเนี้ยน่าจะเป็นมากกว่าการหมดไฟแล้วอาจจะมีเรื่องของซึมเศร้าหรือวิตกกังวลร่วมด้วยก็อาจจะต้องเจอบุคลากรทางการแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาช่วยดูแลเพิ่มเติมค่ะ
ก็อยากให้น้องๆแบบหมั่นรีเช็คสังเกตตัวเองบ่อยๆเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเรารู้สึกไม่โอเคมากๆแล้วก็การไปหานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่โอเคจริงๆเลยนะคะยังไงก็ฝากไว้นะคะแล้วสำหรับคลิปหมดไฟวันนี้เราก็จบแค่นี้ยังไงเดี๋ยวเจอกันต่อไป EP หน้าค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย